เวลา ขับที่ถนนมีแต่หิมะแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องพยายามขับ ไม่ให้เกิน 40 เลย คือพยายาม 30-40 เท่านั้น กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ ต้องอยู่กลางถนน เราจะอยู่ขอบๆไม่ได้ เพราะว่าถ้าลื่นลงไปคือ เรื่องใหญ่เลย ต้องขับช้าๆ แล้วอยู่กลางถนนเข้าไว้นะคะ อันนี้คือ รอยนี่แทบจะมีแต่รถเรา ถนนใหญ่ตรงนี้ ก็จะมีการเคลียร์แล้วรอบหนึ่ง มีรถตำรวจเฝ้าดูเป็นระยะ แต่ว่าของเราคือถนนรองนะคะ ถนนรองที่จะเข้าบ้าน ก็คือจะมีแต่เรา แล้วก็หิมะนี่ประมาณ 15 เซนแล้ว ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด พายุหิมะเต็มๆเลยตอนนี้ ส่งของเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่อุดหนุนแม่ทิพย์นะคะ ส่งตามสัญญา ยากแค่ไหนก็ต้องไป ขอบคุณมากค่ะ